ต่อมามาดูในส่วนของคำสั่งระหว่างพิจารณานิดนึงครับในส่วนของคำสั่งระหว่างพิจารณานะสักครู่นะครับ ในส่วนของคำสั่งระหว่างพิจารณาติวเตอร์ขอไปเร็วนิดหนึ่งนะคำสั่งระหว่างพิจารณาจำมาเลยว่ามาตรา226การอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาจะต้องอยู่ใต้นะอยู่ใต้หรือภายในบังคับของมาตรา224ด้วยนะครับการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาแม้จะโต้แย้งไว้แล้วตามมาตรา224ฉันโต้แย้งไว้แล้วแต่อาจจะต้องห้ามตามมาตรา224ก็ได้ เชื่อไหม โต้แย้งไว้แล้วครับตามมาตรา226ในส่วนการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาโต้แย้งแล้วครับยกมือโต้แย้งตอนนั้นเลยแต่อาจจะต้องห้ามตาม224ก็ได้เหมือนที่บอกครับว่า226มันอยู่ภายใต้224โอเคไหม พวกเราดูฎีกาใหม่เรื่องนี้ครับฎีกาใหม่เลยนะเรื่องนี้นะฎีกาที่ 2434/2564 นะครับคำสั่งของศาลชั้นต้นครับที่ให้ยกคำร้องขอให้เรียกบริษัทจอจานเข้ามาเป็นจำเลยครับ คำสั่งของศาลชั้นต้นที่ยกคำร้องขอให้เรียกบริษัทจอจานเข้ามาเป็นจำเลยนะ เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาถูกต้องไหมถูกต้องครับถูกต้องครับสั่งระหว่างพิจารณามันต้องเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาครับแต่จำเลยครับมิได้โต้แย้งคำสั่งระหว่างพิจารณานั้นไว้จึงต้องห้ามไม่อุทธรณ์นี่คือหลักเกณฑ์พื้นฐานตามมาตรา226เลยครับเมื่อมันเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณานับตั้งแต่ยื่นฟ้องไปจนถึงศาลมีคำพิพากษาอย่างนี้เรียกว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาเมื่ออยู่ในระหว่างการพิจารณาหากมีการสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งโดยศาลแล้วคำสั่งนั้นโดยหลักถ้าไม่ได้ทำให้คดีเสร็จไป จากศาลอย่างนี้มันจะเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาโอเคนะครับอย่างเช่นฎีกาเรื่องนี้ก็บอกไว้ชัดเจนครับว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นที่ยกคำร้องขอให้เรียกบริษัทจอจานเข้ามาเป็นจำเลยร่วมเนี่ยเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาแต่จำเลยมิได้โต้แย้ง เห็นไหมครับจึงใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์นะครับนี่ไม่ได้ทีนี้ พวกเราดูในส่วนของตัวอักษรสีน้ำเงินตรงนี้ครับว่า แม้ศาลชั้นต้นนะครับจะมีคำสั่งรับอุทธรณ์ในส่วนของอุทธรณ์คำสั่งของจำเลยเอาไว้ด้วยศาลอุทธรณ์ภาค 8 ก็ไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยเห็นไหมฮะไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยอุทธรณ์ของจำเลยนะครับในส่วนนี้การที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยให้จึงเป็นการไม่ชอบนั่นเอง เห็นไหมฎีกาเรื่องนี้เป็นหลักเกณฑ์พื้นฐานเลยแต่เลขใหม่แค่นั้นเองนะครับน่าสนใจไหม ก็น่าสนใจอยู่นะครับคำสั่งของศาลชั้นต้นที่ให้ยกคำร้องขอในการเรียกบริษัทจอจานเข้ามาเป็นจำเลยร่วมเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาเมื่อเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาตามมาตรา226คุณต้องโต้แย้งไว้ก่อนแล้วคุณค่อยไปอุทธรณ์ในภายหลังนะครับ เรื่องนี้คุณไม่ได้อุทธรณ์ขออภัยครับคุณไม่ได้โต้แย้งไว้เมื่อคุณไม่ได้โต้แย้งไว้คุณก็จะไปอุทธรณ์ไม่ได้นะครับ ติวเตอร์อยากฝากพวกเราครับสำหรับฎีกาเรื่องนี้ครับ อยากฝากเลยจริงๆสำหรับฎีกาเรื่องนี้ดูนะติวเตอร์เก่งสมัยที่แล้วก็เก่งครับดูนะครับเรื่องนี้ <coughs> ในระหว่างการพิจารณานะครับจำเลยตาย พอจำเลยตายระหว่างการพิจารณามันต้องมีการยื่นคำร้องขอเข้าแทนที่คู่ความผู้มรณะถูกไหมครับเรื่องนี้ผู้ร้องก็ยื่นคำร้องขอเข้าแทนที่ครับขณะเดียวกันนะครับลูกหลานอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยครับก็จะยื่นตัวเองมาเป็น ตัวคู่ความแทนที่ด้วยเหมือนกันนะครับและก็คัดค้านฝ่ายที่ยื่นไว้ตอนแรกด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ครับยังไปไม่ถึงไหนเลย ไอตัวผู้คัดค้านการร้องขอเข้าแทนที่คู่ความผู้มรณะถึงแก่ความตายไปเสียก่อนครับไอตัวผมสีเหลืองเนี่ยฮะถึงแก่ความตายไปก่อนทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วศาลก็จะสั่งครับศาลสั่งอนุญาตให้ผู้ร้องเข้าเป็นคู่ความแทนที่จำเลยครับก็คืออนุญาตให้เคสทางด้าน ขวามือตรงนี้ซ้ายมือขวามือตรงนี้นะครับนายใส่แว่นตรงนี้ เนี่ย อันนี้ศาลอนุญาตนะครับ แต่ในส่วนของผู้คัดค้านนะครับศาลสั่งจำหน่ายคดีในส่วนของผู้ร้องในส่วนของคำร้องของผู้คัดค้านเลยนะครับไม่ถือเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาด้วยเพราะอะไรครับเพราะศาลสั่งจำหน่ายคดีมันจบไปเลยถูกไหมพอจบไปจากศาลปุ๊บมันไม่มีคดีในส่วนของผู้คัดค้านค้างพิจารณาอยู่ในศาลแล้วก็ถือว่าไม่เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาแตกต่างจาก ในแว่นถูกไหมในแว่นเนี่ยศาลอนุญาตให้เข้าร่วมเป็นคู่ความแทนที่อย่างนี้เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาไหมเป็นนะครับโอเคนะครับทีนี้ ตัวผู้คัดค้านมันตายไปแล้วแต่ยังไม่จบครับยังเหลือทนายผู้คัดค้านทนายผู้คัดค้านก็เลยมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นครับโดยการทำแบบนี้ครับทนายผู้คัดค้านครับยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนคำสั่งให้ผู้ร้องเป็นคู่ความแทนที่จำเลยผู้มรณะเห็นไหมศาลสั่งให้เข้าแล้วทนายผู้คัดค้านก็ขอให้ศาลเพิกถอนในขณะเดียวกันทนายผู้คัดค้านก็มายื่นคำร้องนะครับอีกฉบับหนึ่งว่า ขอให้ศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับเพิกถอนกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับการจำหน่ายคดีหรือว่าจำหน่ายคำร้องนะครับขอเข้าแทนที่ผู้มรณะนะครับของผู้คัดค้านโดยอ้างว่าผิดระเบียบ เนี่ยเห็นไหมดูสิทนายผู้คัดค้านเขาทำศาลก็เลยสั่งครับรอบนี้ศาลชั้นต้นก็เลยสั่งในส่วนของผู้ทนายความผู้คัดค้านที่ยื่นคำร้องเข้ามานะครับว่าศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมมันก็เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาจบเลยครับหมายความว่าศาลชั้นต้นกำลังจะบอกคือไม่มีเหตุในการเปลี่ยนแปลงคำสั่งที่ศาลเคยแต่งตั้งตัวผู้ร้องให้เข้าไปเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะนั่นเองไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงศาลก็ยังเอาคำสั่งเดิมอยู่คำสั่งนี้เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณานะครับทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่า ไอ้ที่ทนายผู้คัดค้านไปยื่นขอให้เพิกถอนกระบวนพิจารณาไว้เนี่ย ศาลสั่งยังไงครับศาลชั้นต้นครับมีคำสั่งว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมเช่นนี้ถือไม่ได้ว่าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาครับเห็นไหมเฮ้ยฎีกาเรื่องนี้โคตรสวยเลยเพราะอีกฝั่งนึงเนี่ยคดีมันไม่ได้อยู่ในระหว่างการพิจารณาแล้วการที่ทนายความผู้คัดค้านมายื่นขอให้ศาลเพิกถอนกระบวนพิจารณาเนี่ย มีการมายื่นจริงครับแต่ว่าคดีในส่วนของผู้คัดค้านมันจบไปแล้วนี่มันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นการที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมมันก็ไม่เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาโอเคนะครับตอนนี้ทุกคนเคลียร์นะฎีกาที่ 7994/2547 ครับจำไว้เลยนะฎีกาเรื่องนี้ถ้าออกข้อสอบฎีกาเดียวก็ตายแล้วสวยไหมโคตรสวยเลยเก่งมา2 ปีแล้วยังไม่ออกเลยนะครับโอเคนะ อ่ะลองดูฎีกาเรื่องนี้เลขใหม่ครับฎีกาที่ 318/2563 นะครับ